สวัสดีครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ โอ้ มาเจอทีมงานเสี่ยฟิล์มนะครับนี่ โอ้ สุดจัดเลย สามคัน คูโบต้าครับ มาไถนา ฝนตกครับ น่าจะเป็นดินเหนียวนะแถวนี้ คันนี้ตู้แอร์ครับ อันนี้รถเสี่ยฟิล์มนะนี่ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
ขาดปิดปากด้วยนี่เด้อ
แก้ตัวนี้ไหม
แก้ครับ มันค่ำแล้ว มันเมื่อย
โอ้
เติมหัวเสื้อก่อน
แม่นบ่
เรื่องกี่ตัวมันมือแล้วมือเนี่ยก็ได้
แม่นบ่
นี่ก็เหนียวคือกันครับ
ดินเหนียวเนาะ นี่แต่ดินเหนียวด้วยนี่
ฝนมันตกแฮงโพดเมื่อคืนเนี่ย
ดินเหนียวครับ เพิ่งมาลงบ่นี่
ฮะ
ไผ
หากะมา
โอ้
สามห้องแล้วมื้อนี้
บ่ อันนี้ธงที่สามบ่
ธงที่สี่
ธงที่สี่ โอ้ ดูครับเสี่ยฟิล์มนี่ วัยรุ่นทำกิน ตู้แอร์ครับ มี LC7 คันนี้จะคัน สองคันบ่
ตัวนั้น 50 ครับ
คันนี้ 50 คันนี้ คันนั้นเด้
40
อันนี้ลูกเครื่อง 47 อันนั้น 40 ครับ
อู้ ลมมานี่ มี 47 กับ 50 กับ 40 ครับ เอา สามคันครับ แล้วบ่มื้อนี้ แล้วบ่เนี่ย
มันอยู่ของคน
แล้วบ่นี่มื้อนี้นะ แล้วบ่นี่มื้อนี้นะ
แล้วครับ
แล้วแม่นเนาะ
บ่เกิน 40 นาที
แม่นอยู่บ่ ทีมงานจวดจัด
อีหลี เอาป้าน้อยไปทางไหนมื้อนี้ครับ
ป้าน้อยน่าจะอยู่ในบ้าน
เฮ็ดเป็นไงกระต่อยประมาณนี้
เอาเพิ่นอยู่นี่เด้ เออ กินน้ำกัน ไปดันต่อแล้ว ไปดันกอไผ่ต่อด้วยนะ ฟิล์ม เอาท่านลงอยู่
เม็ดยังเลิกงานมาแล้วไปหาเราไปจบเด็กที่หน่อยเจ้านะ
เขาบอกกลับทางคุณเดี๋ยวนี้ กลับทางนี้แหละ
มันบ่มีงาน มันบ่มีรถ
แม่น
เลิกงานหลาย คนก็บ่เป็นใจ
หยอดคอได้เพราะว่าแบบนี้ไหม หยอดยาก
บ่ได้ครับ
อัดหู ไม่เลยใส่หัวอยู่นี่นะ งานหยอดแว่นไปหน่อย
งานหยอดนี่หยุดทันทีเล่นบ่ มันมาแฮงโพดเนาะ
หนักกว่า ทางหยอดหยอดได้เบิด แต่ว่าย่านเจ้าของนาเขา
สู้ที่กันเนี่ย ตัวบ่ได้ไปใกล้ซื่อ ตัวไทยอยู่นี่นะ เกิดอะไร
มองเขาหยอดแล้ว
เออ มองที่เจ้าหยอดไปครับ
เกิดแล้ว
นั่นวะ
ถ่ายแล้ว กำลัง
ประเภทว่าลำเป็นลำบ่ลูกพี่
กำลังงาม กำลังเกิด ของตัวน้อยกำลังขึ้นซ้ำนี่แหละ
อย่าพงแวบเด้อ อย่าพงแวบเด้อ
บ่พงดอก
โอ้ จบเลยบาดนี้
บ่พง บ่พง
ดินมันอันนี้แล้ว
สองเทื่อแล้วเนาะ
สุดยอดแล้ว
สองเทื่อแล้ว ก็เจืออยู่ลูกพี่ ยังย่านเพราะว่าไถก้อนไถบ่แตกเลย
ปั๊มหักคอเลยว่ะ ไถปั้นหักคอเลยว่ะ
แม่น
ใจเย็น จะพอถ่ายหลาย
เออ บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังกัน ไม่เกรงใจนี่นะ
เอ้า ออกตัว โชว์วิธีไถนี่
<laughs>
ฮะ เอาจังหน่อยก็เดินทางตัวมันตะเวนลงดิน
เออ
เรื่องงานนี่
4-5 โมงแล้วเด้
ครับผม มันบ่โดนหรอกครับ มันแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
โอ้ย คนละสองให้เนาะ
ไม่ใช่พี่ ถ้ามันนานล่ะ
โอ้ย หมอนะ
มันบ่เห็นหรอก
สองให้เจ้าไปกินเหล้ากันบ่
นั่นแหละ
เป็นสายเมาไปแล้ว
ครับผม
ลูกพี่เป็นสายเมาเลย ลูกพี่เริ่มเมา
ไถมาทั้งวันครับ แปลงนี้แปลงที่ 4 ของวันนี้นะ ไปด้วยกันสามคันนะครับ ตอนนี้รถเสี่ยฟิล์ม
กลางเลยเนาะ
สุดจัด
ก่อนกันกลาง
ไปสามคันครับ มาดูรถเสี่ยฟิล์ม คันนี้ตู้แอร์ครับ ติดมาประมาณ 70,000 กว่าบาท เคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่ง ดูเครื่องเสียงของเขาครับ โอ้ แอร์เย็นเพลงเพราะจริงๆ
เอาแล้ว
อันนี้สายโหดครับ สายโหด ของชัยพรอีกหนึ่งคันนะ ตู้แอร์
ได้สองคนเหรอ มีของเขา มีของเขา
เสี่ยฟิล์ม ฟิล์ม เอาไถนำก้นกันอยู่ สามคันได้บ่
คนละไฮ่อยู่แล้วครับ
ฮะ
คนละไฮ่อยู่แล้ว
แม่นบ่ มันงานหน้าหน่อยเนาะ งานหน่อย
ถ้าหน้าไฮ่ใหญ่ใครอยู่
มันสิต่ำกัน
เออ
เพราะว่าไถไปสามห้อย สองห้อยหนึ่งนี่มันทับกันแล้วถอยหลัง แต่ถามว่า
เอ๊ะ มายังไงบ่ติดไม้ติดมือมาเลยเหรอ บ่อยากเฮ็ดให้ปานใดเลย
นั่น นั่น
นั่นแต่ก็มาแต่มือเปล่า
มันลอยเอาเรื่อยวะ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ความซ้ำมาเลย
ไหนป่าอยู่
เอา
เฮ้ย เรื่อยๆ นะ เพราะว่าดินมันงามอะ
ดินเหนียว ดินเหนียว ผู้ละไฮ่ตั๊ว ถือผู้ละไฮ่เด้อบ่ เออ ผู้ละไฮ่ ฮะ หม่องใดนำ อ๋อ ผู้ละสองไฮ่ โอ้
มาเมื่อใดวันนี้ได้คลิปเด็ดนะ
ให้ได้นะคลิปเด็ด มารอบที่แล้วก็บ่ได้ <laughs> หนีก่อน เอ้า รอบนั้นเด้ อันนี้นาผู้ใดนี่
นะครับ
ของเสี่ยข้องบ่นี่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
ลูกพี่ไปให้เรื่องเลย ไปหลังสุดเลย
ลูกพี่ให้เรื่องบะ ลูกน้องเอาให้นี่บะ
ลูกน้องอยากให้นี่อ่ะ
เอาให้ลูกพี่ไปให้เรื่อง โอ้ ไปเห็นกองไม้ให้ลูกพี่ไปเอา
เออ เอาให้มีต้นไม้นะเจ้า อ่ะ เริ่มลงมือแล้วครับ เตรียมไถ หลังจากเป๊ก <laughs> คนละโบกสองโบกครับ เมาแล้ว เสี่ยฟิล์มเมาแล้ว อันนี้น้องเล็กครับ เล็กสุดในทีมนะ L40 คันนี้พี่ใหญ่ครับ ตามด้วย L47 โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูตอนไถกันเลยนะครับ อ่ะ รอไปดูคลิปงานไถครับ สามคันนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ